สวัสดีครับ น้ำตกละลานตา สวนยาเขียวขจี มะเขือเทศพันธุ์ดี มาเที่ยวถ้ำนาคีนะครับ ถิ่นนี้คืออำเภอบ้านแพงนะครับ มาพบและเจอเจอกับทีมงานประธานฮ่างนะครับ มื้อนี้มาอยู่ช่องช่องนี้แหละ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะ บ่ต้องเว้าอย่างไรพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง หมากนัดนะครับ สับปะรดบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่นี่หน่วยน้อยๆนี่มันแซ่บพี่น้อง กินกับพริกเกลือ อื้อหือ โอ้แซ่บ โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย จ้ำพริกเกลือจะน้อย โอ้ เดี๋ยวละ โอ้ หวานพี่น้อง นี่เขาจะปอกให้จบเจือเลยพี่น้องเอ้ย ถุงละสาวบาทพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พอกินคือหยังนี่ พริกเกลือพี่น้อง แซ่บนำกัน แซ่บมากเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หลังบ้านนี่แหละพี่น้อง อ๋อ ตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้คักขนาดพี่น้องเลย จ้ำกับพริกเกลือ เกลือกับพริกเกลือแดงๆ ออกเปรี้ยวๆ นัวๆ พี่น้อง เอ้า จะคำบ่ ลาพี่ลาน้องไป คำนี้ เอา ส่ำนี้พี่น้อง สบายดีเจ้า